ผู้ชายแบบไหนที่จะรักคุณไปตลอดกาล ข้อ 1 เขารักคุณเพียงพอ ผู้ชายที่รักคุณเพียงพอนะคะ สาวๆ จะสามารถสังเกตได้จากทั้งการกระทำของเขา คำพูดของเขา อย่างเช่นคำพูดของเขาเนี่ย เมื่อเห็นคุณเนี่ย เขาจะบอกว่า เออ ฉันรักเธอนะที่รัก ฉันคิดถึงเธอนะ คำพูดการกระทำสอดคล้องกัน การกระทำก็คือเขาปรนนิบัติดูแลเอาใจใส่คุณเป็นอย่างดี เขาเข้าใจคุณ เขากอดคุณ เขาหอมคุณเหมือนกับที่เขาบอกว่ารักคุณนั่นเอง ซึ่งการกระทำกับคำพูดเนี่ยสอดคล้องกัน แล้วก็เป็นไปในทางเดียวกันเนี่ย หมายความว่าเขารักคุณมากนะคะ แล้วก็เพียงพอด้วย แต่คนที่บอกว่ารักคุณคิดถึงคุณนะ แต่การกระทำกับคำพูดเนี่ยสวนทางกันนะคะ แบบไม่เคยกอดคุณ ไม่เคยหอมคุณ ไม่เคยดูแลเอาใจใส่คุณเลย แล้วก็ไม่ห่วงใยคุณเลย คนแบบนี้ไม่ได้รักคุณจริงๆนะคะ แต่ผู้ชายที่รักคุณเพียงพอ และก็จะดูแลคุณไปตลอดกาลเนี่ย การกระทำกับคำพูดต้องสอดคล้องกันและเป็นไปแนวทางเดียวกันด้วยนะคะ ข้อ 2 นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณ2คนทะเลาะกัน แต่เขายังคงอยู่ คนเราเวลาที่มีความรักมีความสัมพันธ์ใช่ไหมคะ ก็ต้องมีบ้างนะคะที่จะต้องแบบทะเลาะเบาะแว้งกัน แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ทะเลาะกันนะคะ เขาไม่จากไปไหน เขายังคงอยู่ เขารอเพื่อที่จะแบบปรับความเข้าใจกับคุณนั่นเอง รอเคลียร์ปัญหา รอที่จะแบบพูดคุยให้เรื่องราวที่มันแบบว่าร้อนๆเย็นลงนะคะ ซึ่งผู้ชายแบบนี้รักคุณมากเพียงพอจริงๆ แต่ผู้ชายที่เวลาที่ทะเลาะกันเนี่ยหุนหันพลันแล่นออกจากบ้านหนีหายไม่มาปรับความเข้าใจ ไม่มาเคลียร์ ไม่มาพูดคุยหรือว่ามาปรับความเข้าใจอะไรเลย แปลว่าเขาไม่ได้รักคุณจริงๆ ผู้ชายที่รักคุณไปตลอดกาลนะคะ โกรธกันแต่เขาก็ยังคงอยู่เสมอนั่นเองค่ะ ข้อ 3 เขารู้วิธีที่จะทำให้คุณมีความสุข ความรักมันต้องมีความสุขด้วยนะคะ ถึงจะเป็นความรักที่แท้จริงแล้วก็รักกันไปตลอดกาล ผู้ชายที่รู้ว่าจะทำให้คุณมีความสุข รู้วิธีว่าจะทำยังไง ให้แฟนสาว ให้ภรรยาของฉันเนี่ยมีความสุข แปลว่าคุณสามารถอยู่กับคนคนนี้ได้ไปตลอดกาลนะคะ อย่างเช่นเขาเซอร์ไพรส์ของขวัญคุณ วางแผนพาคุณเนี่ยไปเที่ยวแบบตั้งแคมปิ้ง ไปเที่ยวแบบทะเล พาคุณไปกินอาหารที่อร่อยๆนะคะ เพราะเขารู้อยู่แล้วแหละว่าผู้หญิงเนี่ยต้องชอบสิ่งแบบนี้อยู่แล้ว ชอบอะไรที่มันแบบว่าโรแมนติก แล้วก็มีความสุขนั่นเอง ดังนั้นแล้วผู้ชายที่เขาอยากดูแลคุณไปตลอดกาลนะคะ เขาจะรู้วิธีว่าเอ้ยจะทำยังไงนะ ให้แฟนสาวของฉันเนี่ยมีความสุขยิ้มได้แล้วก็หัวเราะได้ ข้อ 4 นะคะ เขาไม่มองผู้หญิงคนอื่นเลย เขาซื่อสัตย์กับคุณ ผู้ชายที่รักคุณไปตลอดกาลจริงๆ จะต้องเป็นคนที่ซื่อสัตย์คุณ ถึงแม้ว่าเขาจะมีโอกาสนะคะ เขาออกไปกับเพื่อนของเขาใช่ไหมคะ มีผู้หญิงสวยๆ มีผู้หญิงเนี่ยมาเหล่มามองอะไรแบบนี้ แต่เขาไม่เคยที่จะแม้แต่จะแบบว่า เปิดโอกาสให้ผู้หญิงเหล่านั้นเนี่ยมาสานสัมพันธ์กับเขา เขามีคนรักแล้ว เขาซื่อสัตย์กับคุณ แล้วก็เป็นคุณคนเดียวนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือนะคะ ผู้ชายแบบนี้แหละที่จะรักคุณไปตลอดกาล ถ้าสาวๆมีผู้ชายแบบนี้แล้วคุณโชคดีมากๆเลยนะคะ จงเก็บรักษาผู้ชายแบบนี้ไว้ให้ดีๆ แต่ถ้าสาวๆคนไหนเนี่ยยังไม่มีผู้ชายแบบนี้อยู่ข้างกายนะคะ ก็รอจนกระทั่งจะเจอผู้ชายแบบนี้ค่อยตัดสินใจแต่งงานหรือว่า เลือกเขาเป็นแฟนเลือกเขาเป็นคู่ชีวิตนะคะด้วยรักจากครูนุชค่ะ